โอ้จะให้เดินหน้ามันเดินนิดเดียวไง ลูกซ้อมเลยอ่ะ โอ้โห สู้ได้ อ่อนว่ะ นี่น้ำเงินยิงไม่ลงอีกแล้ว เอาละมีจ่อลูกหนึ่งละ ไม่ดำแน่นอน ระเบิดแดงรอครับ โอ้โห อุตส่าห์จิ้ม <laughs> อุตส่าห์จิ้ม ลูกสัก โอ้ย โอ้โห โอ้โห
เกือบไม่ลง
ยิงหนี
9 แต้ม
โอ้โห เข้านกไปเลย
โอ้โหมีแช่งตลอดเลย
9 แต้มเป็น10เกมนี้ต้องตีเหมือก่อน ลงได้ดำนะครับ
ลงได้ดำอีกแล้ว
โอ้โหสกรู ไม่สกรูโฟโล่ธรรมดา ลูกต่อปากโลสัตว์ เป็ด
โอ้โห
ไม่ถูกยากหน่อย11 กับ 1
แทงถอยขนาดนี้เลยเหรอมากินดำ
โอ้โหพี่ไม่ระเบิดแดงอะไรเลยเหรอ
ไม่ระเบิดแล้วรุ่นนี้
8
ขอบคุณครับ เตะไง
แทงใหม่แทงใหม่แทงใหม่ แทงใหม่เฮ้ย
8
แทงใหม่แทงใหม่ แทงใหม่เปล่า
เฮ้ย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 
ลูกจะแทงใหม่ได้ไหม
หายไปแล้ว
โอ้โห แทงลูกนี้สวยมาก
โอ้โหสัตว์ไซส์ ไม่ผ่านนะ
คนที่เย็นอยู่ใน
เจ็บใจว่ะ ยิงไป6เป็น17 ฝีมือครับ หลังน้ำตาลนะครับ เฮ้ยไม่ไปว่ะ
น้ำตาลนะครับ ตบลูกนี้ถ้าไม่ติดดำก็ลงได้ โอ้
โอ้โห
โห ตัวไง
พอดีอะไรจะขนาดนั้นวะ
โอ้โห อย่างเอ้ย
โอ้โหเกมนี้ถึงชมพูอะ
สนุกแล้วครับมีนอนไม่หลับ
สนุกเด้ 5 แต้มเป็น13 5 แต้มไปก่อน หยุดโอเค
โอเค
5 แต้มบวก4เป็น9 9บวก8 17เท่ากันแล้วครับตอนนี้ครับ อ้าวคนชิ่งว่ะ
โอ้โหโดนชิ่ง
เฮ้ยลงมันได้ยังไง
ดีนะเตะไม่ดีเท่าไหร่แต่
มันคารูแล้วครับ
ก็รอดยาก
โอ้โห พี่นำ5น่ะ เจ็บตอนไหนได้ โอ้โหนำ5
กลับมานำ5แต้ม
เจ็บใจว่ะเจ็บใจจริงๆ ทำงี้ได้ไงวะ พี่ทำอย่างนี้ได้ไง โอ้โหกันดี อ้าวขอบคุณครับ โทษทีครับพี่ มั่วชิบหายเลย
โอ้โห ลงได้ 2-1 ไปโดนลูกฟุกลง
นำ1 แต้มครับลูกนี้กันครับ ครึ่งใบ
ลูกนี้เคยสร้างชื่อนี่หว่า
สร้างชื่อเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อน เราได้ชิงดำอีกแล้วผมจะเบิ้ลเลยนะ ลูกขนาดผม นั่นแหละโดนเหลี่ยมถูกด้วย
โดนเหลี่ยมถูกด้วย
มันต้องลงแล้วโอ้ย
ต้องลงแล้ว ต้องลงแล้ว
ตั้งลูกครับ เจ็บใจชิบหายเลย
ต้องลงแล้ว